อ่ะนี่นะครับวันที่ สิบ เมษายนนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับทนายตั้มหรือทนายษิทราเบี้ยบังเกิดพร้อมด้วยพิธีกรชื่อดังนะครับพี่หนุ่ม กรรชัยและคุณแจงนะฮะปุณณาสาภรรยาของแจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะฮะก็เดินทางไปแจ้งความที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีนะครับกับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งในข้อหาข่มขู่และหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ส่วนในของแจ๊สและแจงนะครับในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์และลิขสิทธิ์นะครับได้มีแกได้มีการแจ้งกล่าวโทษดำเนินคดีทั้งหมดพร้อมกับรวบรวมหลักฐานในทุกคดีกับผู้ใช้ Facebook รายนี้นะครับ จากการที่ การไปแจ้งแจ้งความสำเร็จแล้วนะฮะทางพี่หนุ่มเองเป็นตัวแทนมอบหลักฐานให้กับทางผู้การกองปราบปรามพร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ
มาที่กองปราบนะครับก็มายื่นเรื่องนะครับให้มีการตรวจสอบนะฮะนายสุคเนียนไฮเดอร์ราจานะครับหรือว่าในบังแจ็คนะฮะเป็นเอ่อเป็นเป็นคนปากีสถานนะครับแล้วก็เอ่ออยู่ใน เอ่อตอนนี้อยู่อยู่ในคือไม่รู้ตัวตนที่แน่นอนว่าตอนนี้อยู่อยู่ที่ประเทศอะไรนะฮะแต่เชื่อว่า น่าจะอยู่ที่อเมริกาว่าอยากให้ได้มีการตรวจสอบชายคนนี้นะครับเพราะว่า สำหรับผมผมถือว่าเป็นเป็นภัยของสังคมไทยนะฮะก็เลยมีการมายื่นผมมีการร้องทุกข์สองเรื่องฮะก็คือเรื่องของการ หมิ่นประมาทนะครับแล้วอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการ ขู่ข่มขู่นะฮะโดยการที่ใช้ปืนเนี่ยมาข่มขู่ว่าระวังโดนลูกปืนอะไรเงี้ยมาร้องกับทางท่านผู้การกองปราบครับ
คุณหนุ่มโดนขู่ครับทางตำรวจจะมีการไปดูแลรักษาความปลอดภัยอะไรไหม
อ่า พี่พี่หนุ่มจำเป็นต้องขอเลยไหมครับ
เออผมไม่ได้ร้องขอแต่ว่าท่านก็บอกว่าถ้าจะถ้าต้องการก็เดี๋ยวให้บอกอะไรเงี้ยฮะ ครับ
พี่หนุ่มกลัวไหมว่าเขาจะมีพรรคพวกอยู่ที่ไทย
ไม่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 กลัวครับไม่กลัวฮะ
หรือเขาอาจจะ ขออนุญาตสอบถาม
ผมเชื่อว่าผมเองไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับเขานะฮะแต่เท่าที่ผมทราบมาแล้วก็ให้ทีมงานเนี่ยได้มีการไปไปตรวจสอบเนี่ยนะครับคือเขาค่อนข้างจะมีปัญหากับหลายๆคน
ครับครับครับ
บุคคลคนนี้มี power มากขนาดไหนคะดูแล้ว จากพี่หนุ่มเนี่ย เท่าที่เห็นเขาโพสต์เนี่ย คือดูแล้วเขาแค่เหมือนกับ ไม่ได้จริงจังหรือว่าเราเรามองไปยังไงอะคะ
คือในในมุมของพี่เองพี่มองว่าพี่พี่ไม่รู้เขาจริงจังหรือไม่จริงจังแต่พี่ก็พี่คิดว่าเขาเป็นเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะโพสต์อยู่แล้ว นะเพราะว่ามันก็มันก็สร้างผลเสียให้กับหลายๆคนปั่นป่วนไปด้วยแต่ว่าบุคคลอย่างพี่เนี่ย คือถ้าเขาจะมองว่าเป็นการปั่นแต่สำหรับพี่พี่ไม่ตลกด้วยเพราะพี่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันเกินเลยไปนิดนึง
คิดว่าเขามีปัญหาทางจิตไหม
หนักหนักฮะ
หนักยังไงฮะ
ก็ก็หนักฮะหนักหนักมาก
ถ้าเขาดูอยู่แล้วเขาอยากจะขอโทษจะรับคำขอโทษไหมครับพี่
เออ ผมว่าเขาน่าจะดูอยู่แหละตอนเนี้ยนะ
จะรับคำขอโทษเขาไหมครับ
คือคงไม่รับอะครับ เพราะว่าผมมองว่า คนแบบนี้คือถ้าขอโทษครั้งหน้าเขาก็ไปทำกับคนอื่นอีก
ก็ในในเบื้องต้นเดี๋ยวหลังจากทางเรายื่นหนังสือแล้วนะครับเราก็จะมีการสอบสวนปากคำ นะครับก็รับคำร้องทุกข์ไว้ในขั้นตอนก็ต่อไปก็จะดำเนินการต่อไปว่า กรณีนี้เป็นความผิด ที่ เกิดในหรือนอกราชอาณาจักรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นความผิดที่ ในราชอาณาจักรเราก็ทางสอบสวนเราก็ดำเนินการแต่ถ้าเกิดความผิดนอกราชก็เราก็จะเสนออสส นะซึ่งเป็นความส่วนผู้รับผิดชอบตามวิทยามาตรา ยี่สิบ นะครับขั้นตอนก็จะเป็นแบบนั้นครับ อะไรทุกมิติที่เกี่ยวกับกับตัวเขาครับเราเราก็ต้องทำการสืบสวนอยู่แล้วครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ